สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับที่เปิดมาเจอคลิปวิดีโอนี้นะครับกับผม Title Wisdom of Social นะครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วกับคลิปวิดีโอในรูปแบบของการรีวิวเครื่องสำอางครับวันนี้บรรยากาศอาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะเพราะว่าวันนี้ผมมาถ่ายทำที่ร้านใหม่นะครับร้านใหม่ของผมเองนะครับก็ตอนนี้เปิดธุรกิจเรียบร้อยแล้วครับเป็นร้านเช่าชุดชื่อว่าร้านครูเก่งอยู่ซอยอ่อนนุช44นะครับใครว่างก็มาเมาท์มอยกันได้หรือว่าจะมาคุยกันเรื่องเครื่องสำอางก็ได้นะครับเห็นข้างหลังนี้ก็คือองค์แม่อุมานะครับซึ่งไตเติ้ลเคารพแล้วก็นับถือมากรวมไปถึงเห็นพระพิฆเนศด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะหาว่าโฆษณาครับวันนี้ไตเติ้ลจะมารีวิวเครื่องสำอางครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นเครื่องสำอางที่ฮิตมากๆในโลกออนไลน์ตอนนี้ครับนั่นก็คือตัวนี้เลย Cereve Facial Moisturizing Lotion ครับซึ่งต้องบอกว่าตัวครีมตัวนี้นะครับเป็นครีมที่มีส่วนผสมที่ดีมากๆนะครับใครที่กำลังอยากจะเสริมสร้างหรือใครที่มีความรู้สึกว่าผิวของคุณมีความบอบบางอ่อนแอหรือว่าขาดความชุ่มชื้นเกิดขาดความยืดหยุ่นก็อย่าลืมครับกับ Cereve ตัวนี้ครับผมรู้จักมาจาก การชมบล็อกหรือว่าการดูรีวิวของบล็อกเกอร์ต่างๆนั่นเองวันนี้เราได้โอกาสนี้ก็เลยจะมารีวิวให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็เห็นว่าเป็นที่สนใจมากๆวันนี้ก็เลยทำทั้งในรูปของเป็นแบบคลิปรีวิวรวมไปถึง text นะครับถ้าใครอยากจะอ่านก็อ่านเป็น text ไปแล้วกันถ้าใครอยากจะดูคลิปแบบเต็มๆก็กดคลิกเข้ามาชมกันได้เลยนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้เรามารีวิวกันเลยดีกว่านะครับเป็นธรรมชาติแบบนี้เนาะพูดผิดบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับตัว Cereve ตัวนี้นะครับมันมีข้อดียังไงก็คือข้อดีกันในเรื่องของตัวการเสริมสร้าง skin barrier นะครับพูดถึงตัว skin barrier หรือว่าขอเรียกว่าเป็น skin barrier แล้วกันจะได้จำง่ายๆนะครับหลายคนว่า skin barrier คืออะไรต้องบอกอย่างนี้ครับว่า skin barrier ก็คือผิวชั้นนอกสุดนะครับผิวชั้นนอกสุดของเรานี่แหละที่มีหน้าที่2ประการใหญ่ๆก็คือ1คือปกป้องผิวจากเชื้อโรคต่างๆนะครับรวมไปถึงปกป้องการสูญเสียน้ำแล้วก็ฟังก์ชันที่2หรือว่าอันที่2ของมันก็คือมันมีหน้าที่ในการที่จะดูดซับความชุ่มชื้นภายในอากาศรวมไปถึงปล่อยให้ของเหลวพวกมอยเจอไรเซอร์หรือน้ำต่างๆนี่มีโอกาสซึมเข้าสู่ผิวทำให้ผิวมีความชุ่มชื้นนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยพฤติกรรมทุกวันของเรานี่นะครับบางทีมันก็จะมีโอกาสทำให้ตัว skin barrier มันเสียหายได้หรือลดลงได้แบบที่เราไม่รู้ตัวเลยครับไม่ว่าจะเป็นการ scrub ผิวแรงๆนะครับการ ขจัด ไขมันหรือว่าการใช้สารทำความสะอาดที่ดึงความชุ่มชื้นออกมากเกินไปการใช้พวกเครื่องสำอางที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองการไม่ใช้ครีมกันแดดสำคัญเลยนะครับรวมไปถึงการใช้พวกการขัดลอกเซลล์ผิวอย่างพวก AHA BHA หรือว่า Differin หรือกรดวิตามิน A ต่างๆมีส่วนทำให้ skin barrier ของคุณเสียหายหรือว่าลดจำนวนลงนะครับทีนี้เราต้องแยกออกเป็น2ประเด็นนะต้องแยกออกเป็น2ประเด็นชัดๆคือคนที่เป็นสิว กับคนที่ผิวปกติ เราแยกออกจากกันเลยมาดูกันที่คนที่เป็นสิวกันนะ คนที่เป็นสิวเนี่ยมีโอกาสที่จะอุดตันเยอะอย่างผมเนี่ยนะครับเป็นคนที่มีโอกาสสิวขึ้นง่ายมากนะครับเพราะฉะนั้นการใช้พวก BHA AHA ก็แล้วแต่หรือว่าพวกกรดวิตามิน A ต่างๆ เพื่อที่จะหลุดลอกเซลล์ผิวออกเนี่ยแล้วมันมีโอกาสทำให้ skin barrier อ่อนแอลง อันนี้เราต้องยอมนะครับเพราะว่าคนที่เป็นสิวมีโอกาสที่จะเซลล์ผิวข้างนอกมันมีโอกาสที่จะอุดตันกับรูขุมขนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการขจัดพวกนี้ออกไปจึงเป็นการลดโอกาสที่จะทำให้เกิดสิว แล้วก็ลดโอกาสการผลิตน้ำมันออกมา เพราะฉะนั้นคนที่เป็นสิวคุณต้องทำใจนิดนึง เพราะฉะนั้นต้องหาผลิตภัณฑ์ต่างๆ มาเสริมสร้าง skin barrier ให้แข็งแรงนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครหลายคนที่เห็นโฆษณาของบางแบรนด์บางยี่ห้อบอกว่าทำให้ผิวบางไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ไม่จริงเสมอไปครับ การที่ผิวบางลงไม่ได้หมายความว่าเป็นสิ่งที่เลวร้ายเสมอไป แต่การที่ผิวบางลงเนี่ยสำหรับคนที่เป็นสิวเนี่ยถือเป็นของขวัญล้ำค่าเลยนะ เพราะว่าโอกาสที่สิวมันจะขึ้นก็มีโอกาสน้อยลงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นต้องแยก แต่สำหรับอีกหนึ่งกรณีคือคนที่มีผิวปกติอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องมีการผลัดเซลล์ผิวมากมายขนาดนั้นนะครับ เสริมสร้าง skin barrier ขึ้นไปครับ เพราะว่าหากเราโดนแสงแดดหรือว่าอายุที่มากขึ้นเนี่ย ตัว skin barrier ต่างๆ มันก็มีโอกาสที่จะอ่อนแอก็เสริมมันเข้าไปซะนะครับ แล้วก็ปกป้องมันด้วยตัวผลิตภัณฑ์ที่เสริมสร้าง skin barrier นั่นเองนะครับ พูดมานานแล้วนะครับ ตอนนี้เราเข้าสู่การรีวิวกันเลยแล้วกันสำหรับเจ้าตัว Cereve นั่นเองครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ Cereve นี้ไม่มีจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ เป็นของเมืองนอกนะครับ ใครสนใจก็ลองเข้าเว็บฮิวต่างๆ ดูก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่เน้นในการเสริมสร้างและป้องกันตัว skin barrier เป็นหลักนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเขามีสิทธิบัตร MVE Technology นะครับ ซึ่งเจ้าสิทธิบัตรตัวนี้เขาบอกว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่บอกว่าจะช่วยส่งผ่านตัว ceramide hyaluronic acid แล้วก็ส่วนผสมที่ให้ความชุ่มชื้นต่างๆ ซึมเข้าสู่ผิวได้นานยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันมันก็เป็นการล็อกความชุ่มชื้นให้อยู่ในผิวเราได้นานอีกด้วยนะครับ ใครสนใจลองพิมพ์คำว่า Cereve ในเว็บดูนะครับ ลองเข้าไปดูก็ได้เขามีเทคโนโลยีหลาย ๆ อันนั่นเองนะครับ มาดูกันต่อครับสำหรับการรีวิวตัวนี้ก็พอเห็นส่วนผสมปุ๊บไตเติ้ลรู้สึกอยากจะกรี๊ดกราดมากมายออกทีห้องเขาเรียกว่าอะไรอยากจะกรี๊ดกราดออกทีวี3579 ให้โลกได้รู้เลยทีเดียวเพราะนี่แหละคือครีมที่เราหามานานมากๆเลยนะครับ เพราะว่าส่วนผสมมันดีมากอ่ะมันมีส่วนผสมของ ceramide ครับซึ่งใครที่ดู ingredient list เป็นนะก็จะรู้เลยว่าตัว ceramide เนี่ยมันเป็นส่วนผสมที่ดีมากๆนะครับเสริมสร้างความแข็งแรงของผิว ให้ความชุ่มชื้นเยอะแยะมากมาย ซึ่งเจ้า Cereve ตัวนี้ครับมีส่วนผสมของ ceramide ถึง 3 ชนิด ย้ำว่า 3 ชนิดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ยังมีส่วนผสมของ hyaluronic acid คอเลสเตอรอลแล้วก็ส่วนผสมอื่นๆนะครับที่ให้ความชุ่มชื้น เพราะฉะนั้นมันช่วยกักเก็บช่วยเสริมสร้างและกระตุ้นการเสริมสร้าง skin barrier ได้ ยกนิ้วให้เลยนะครับ แล้วก็ข้อมูลน่ารู้นิดนึงสำหรับใครที่ยังไม่รู้ครับว่าส่วนผสมของตัว ceramide hyaluronic acid แล้วก็คอเลสเตอรอลนี่เป็นส่วนผสมที่มีอยู่ในผิวตามธรรมชาติอยู่แล้วนะจ๊ะนะครับ ถ้าใครไม่ ใช้ครีมกันแดดหรือว่าไม่ ทำร้ายผิวมากเกินไปมันก็จะยังอยู่กับผิวของเราไปนานๆนะครับแต่อย่าลืมว่ามันก็มีปัจจัยอื่นๆนะเช่นโดนแสงแดดอายุมากแบบนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยเราต้องเสริมสร้างมันเข้าไว้นะครับเพราะผิวคุณมีสุขภาพดีแน่นอนส่วนผสมตัวอื่นที่น่าสนใจนะครับก็มีส่วนผสมเยอะแยะมากมายเลยนะที่ให้ความชุ่มชื้นนะครับนอกจากนี้ที่ไตเติ้ลชอบมากคือ มันไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมเลยไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ไม่มีส่วนผสมของซิลิโคนที่ไตเติ้ลไม่ชอบนะส่วนตัวไม่ชอบซิลิโคนนะครับมันถึงเวลาทาเข้าไปปุ๊บมันจะเนียนมันจะซึมหายแล้วมันให้ความชุ่มชื้นมากมายโดยที่ผิวไม่แห้งเลยนะครับย้ำอีกทีว่าตอนนี้ไตเติ้ลยังเป็นคนที่มีสิวขึ้นง่ายนะครับเป็นคนที่สิวขึ้นจากกรรมพันธุ์ตลอดเพราะฉะนั้นใบหน้าจะไม่นิ่งมากตอนนี้ก็มีสิวนะครับเห็นชัดเจนไม่ใช่ไหมครับ สิวขึ้นเยอะมากเพราะนั้นเราไตเติ้ลเองก็เป็นคนที่ขาดพวกกรดวิตามิน A ไม่ได้เพราะนั้นต้องหาใช้ตัวพวกดิฟเฟอรินตลอดนะครับแล้วก็ต้องใช้ตัวนี้เสริมนะครับเพราะนั้นตัวนี้เสริมปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่าเมื่อก่อนเป็นคนที่มีปัญหาผิวก็คือเป็นคนที่ผิวหน้ามันจริงแต่ว่าขาดน้ำมันแห้งเป็นจุดๆอะไรอย่างเงี้ยขอบจมูกก็จะเป็นแดงเงี้ยแต่ตั้งแต่มาใช้ตัว Cereve นะครับก็ผิวดีขึ้นชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็รู้สึกว่าผิวดีขึ้นด้วยนะครับกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะถ้าเราเป็นคนที่ผิวสุขภาพดีเป็นคนที่ไม่มีสิวนะเป็นคนที่ผิวดีดีและใช้ตัวนี้เข้าไปเนี่ยตอนนี้หน้าก็คงเด้งออร่าสะท้อนทะลุมิติออกไปแล้วนะครับกำลังคิดว่าทำไมตัวเองไม่เกิดมาเป็นคนผิวดีเนี่ย บ่นด้วยนะ <laughs> อ่ะต่อไปราคาครับหลายคนคงอยากทราบราคาว่ามันเท่าไหร่ของเมืองนอกแบบนี้นะครับราคาตามเว็บฮิ้วทั่วไปมันขายอยู่ที่600ถึง700 บาทราคาประมาณนี้นะครับซึ่ง600ถึง700 บาทหลายคนฟังแล้วอุ้ยแพงจังเลยไปซื้อครีมอย่างอื่นดีกว่าไหมแต่ไม่จริงครับอย่าลืมว่า600ถึง700 บาทแต่ครีมตัวนี้มีปริมาณถึง 89 ml ไม่รู้ทำไมต้องทำมา 89 นะตีไป 90 ml แล้วกันนะครับมีปริมาณถึง 90 ml เพราะฉะนั้นเนี่ยมากกว่าครีมบำรุงทั่วไปถึง 3 เท่านะเพราะว่าครีมบำรุงทั่วไปเขาจะใส่แบบว่าเป็น 30 ml ใช่ปะเพราะนั้นตัวนี้เยอะกว่า 3 เท่าเพราะนั้นใช้ไปเลยครับกดไปเลย 5-6 ปั๊มละเลงเข้าไปครับเอาหรือว่าใครจะทาเยอะๆหนาๆให้มันเป็นมาสก์อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับทาไปเลยเพราะว่ามันราคาไม่แพงใช้ได้กับทุกส่วนเลยครับตั้งแต่ใต้ตาเนี่ยขอบจมูกปากบำรุงให้หมดเปลือกตรงเปลือกตาทาให้หมดเลยเพราะว่าโอกาสการแพ้เนี่ยต่ำมากๆนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีส่วนผสมอะไรที่ทำให้ผิวคุณแพ้เลยแต่อย่างที่บอกว่าย้ำนักย้ำหนาว่า ไม่มีอะไรที่ผิวคุณจะไม่แพ้ก็คือการแพ้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับปัจจัยของแต่ละบุคคลนะครับเราจะแพ้สารใดสารหนึ่งซึ่งแต่ละคนจะแพ้ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยถ้าดูจากส่วนผสมมันมีโอกาสการแพ้ต่ำแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่แพ้ใช่ไหมจ๊ะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยจึงเป็นอะไรที่ดีมากไตเติ้ลกรีดการ์ดแล้วก็คงซื้อต่อแน่นอนแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าจะมีข้อดีเสมอไปครับข้อเสียมันคือตรงหัวจุกตัวนี้ครับ มันเป็นฝาล็อกดูดีนะ เวลาจะเปิดใช้ใช่ไหมครับ ก็บิดเข้ามาด้านหลังแล้วก็กดได้เลยนะครับ เวลาใช้เสร็จแล้วก็หมุนไปที่เดิมแล้วก็มันจะเป็นการล็อกอัตโนมัติ แต่ข้อเสียมันอยู่ตรงนี้แหละ ข้อเสียตรงที่มันไม่มีฝาหรืออะไรใสๆมาปิดอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นโอกาสที่อย่างตอนนี้มือไตเติ้ลเลอะมากเนี่ยไปโดนตรงรูแบบนี้เนี่ยโอกาสที่มันปนเปื้อนกับเชื้อโรคก็มีสูงครับ เพราะฉะนั้นถ้าพัฒนา packaging โดยเฉพาะตรงตัวหัวปั๊มเนี่ยให้มันมีอะไรมาปิดทับนิดนึงก็จะดีไม่ใช่น้อยเลยนะครับ สรุปผลการพึงพอใจก็ ลองดูเอาเองในข้อความที่ไตเติ้ลพิมพ์ไปแล้วกันนะครับ ก็จะได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ กับตัว Cereve ครับ ก็เป็นมอยเจอไรเซอร์ดีๆ หรือครีมบำรุงดีๆ ที่ช่วยเสริมสร้าง แล้วก็ป้องกันรวมไปถึงกระตุ้นการสร้าง skin barrier ของคุณให้เป็นคนที่มีผิวสุขภาพดีนะครับ เขาบอกว่าถ้าผิวเรามีความนุ่มชุ่มชื้นน้ำในผิวเพียงพอเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีที่สุดสำหรับผิวแต่ละคนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครสนใจผิวทุกสภาพผิวสามารถใช้ได้เลยนะครับ คนที่เป็นสิวก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ก็ควรทดสอบอาการแพ้ก่อนใช้ด้วยนะจ๊ะ โอเคครับ จบแล้วครับสำหรับการรีวิวในครั้งนี้หวังว่าครั้งหน้าใครสนใจก็หรือว่าอยากให้ไตเติ้ลรีวิวอะไร ถ้าพอมีเวลาก็สามารถที่จะ Request มาได้ทั้งทาง YouTube หรือว่าจะเป็นทาง Facebook เข้ามา Follow กันก็ได้นะครับ ครั้งหน้าจะเป็นรีวิวตัวไหน เป็นรีวิวสินค้าในตัว House Brand กันบ้างดีกว่าครับ 3 ตัวรวดเลยกัน นั่นก็คือเป็นแบรนด์ของ Skin View ครับอ่ะ3ตัวนี้เลยครับ มาดูกันว่าเจ้า 3 ตัวนี้มันดียังไงทำไมไตเติ้ลถึงลงทุนถึงตั้ง 3 ตัวแล้วมันดีเลิศประเสริฐศรียังไง อย่าลืมติดตามชมกันในคลิปหน้า แล้วก็ครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ไตเติ้ลลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่รับฟังกันและอย่าลืมมาอุดหนุนร้านไตเติ้ลนะครับ อยู่อ่อนนุชซอย 44 นะ ร้านเช่าชุดชื่อครูเก่ง <laughs> โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณและสวัสดีครับ